สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห่างหายไปหลายวันนะครับวันนี้มาอัปเดตนะครับกระตอม จุดเดียวที่ลงขายนะครับ ประมาณเดือนถึงเดือนไหมเดือนว่าเดือนนี้กับไม่แน่ใจ <coughs> ตอนปลูกตอนตามในคลิปเลยครับตอนประมาณ จ้องนิ้วต่อนะประมาณเกือบตอนประมาณนี้ นี่แป๊บเดียวกับเนี่ยเดียว <coughs> พอลงดินเนี่ยไว้กับกระตอม อันนี้ปั้นในเดี้ยนตองกันนะครับใบมันใบแก้งนะครับ ใบกรอบ หน้าเกียวครับ มีเพื่อนๆตามมาว่า กระตอมตอนเล็กๆวันนี้เริ่มเตียนเราจะใส่ปุ๋ยชุดอะไร ก็ผมใส่ชุด2577นะครับ ยี่ห้อยามิรานะครับไม่ได้กดหน้าปุ๋ยนะครับแต่ว่า แล้วแต่สมาชิกกับว่ายีเหลือกใส่ปุ๋ยได้ก็ได้ครับ แต่ว่าชุด2577นี่คือบำรุงตอนนะมันตั้งตอนได้แล้วก็บำรุงใบนะครับ โตไวครับผมแป๊บเดียว นี่ คือ ไอ้ตึ้งน้ำไอ้ตึ้งน้ำนี่ครับแล้วก็โตไวแต่เนี้ย คือต่ำแบบว่าเนี่ยก้นปูนแบบนี้ครับ มันยังเล็กอยู่ไม่ปลื้อเลยสนใจมัน ช่วง ฉีดยามาเร่งไปรอบหนึ่งแล้วกันฉีดยามาเร่งนะครับ กล้องเพื่อนๆ <coughs> จุดเดียวที่ ได้ซื้อของผมไป มาอัปเดตกันบ้างนะครับในคลิปหรือว่าส่งไลน์มาให้ชมกันบ้างนะครับ การดูแลก็ไม่ยากเลยครับตอนต้นเล็กๆก็ลงดินปุ๊บก็รดน้ำ ก็ปล่อยไว้สัก เดือนแล้วก็หยอดปุ๋ยนะครับผมมันแตกหยอดไปนี่ก็หยอดปุ๋ย นี่ครับตอนนี้ช่วยลาผมเลยแล้วเมียนะก็ ตอนอย่างงอนเนี่ยตอนเดียวจุดเดียวเลยที่ว่าผมลงใกล้ในคลิป สวยงามครับ โตไว้ ของมันเปื่อน <coughs> ที่ซื้อไป ตักมาตามกันได้นะครับว่าการดูแลได้เป็นปลือเดี๋ยวผม จะแนะนำให้นะครับผมบอกให้ได้ตามที่ผมรู้นะครับ คือเอาตามที่ของผมทำเลยครับผมดูแลเป็นเรือผมจะบอกเพื่อนๆได้มาจิก ไปแบบนั้นเลยครับ นะครับโตไว้นะครับแป๊บเดียว ได้พ่น ช่องน้ำรอบแล้วกันง่ายเร็ว โตไว้นะ จากคืบเดียว นี่ครับเลยนะ ขึ้นมาแป๊บเดียวเลยรวดเลย แต่ตอนเป็นปืนที่โตไว้นะครับแต่ยิงตึงน้ำยิงตึงแดดนี่คือโตไว้มาครับ โกดไว้ครับแป๊บเดียว จริงครับกระตอมนี่โตไว้นั้น ใบแว่งๆนี่โรยไก่โจ ฉีดยาฆ่าแมลงมีฉีดยาฆ่าแมลงแล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำแค่นี้ครับ ไม่อยาก คนที่เพื่อนๆก็ที่ซื้อของผมไป <coughs> ที่บอกว่าเป็นมือไม้หัดปลูกก็เนี่ยครับผมได้แนะนำไปแล้วครับไม่มีอะไรมาครับ ใส่ปุ๋ยรดน้ำ ช่วยเลยทำไมก็แป๊บเดียว นี่ไว้นัด อัปเดตอันนี้เว้นไว้ตอนนึงครับเว้นไว้ ผมเว้นไว้ตอนโลกเพื่อน ไม่มีใบรักใบเลยมีแต่หยด หนึ่งใบตายด้วยซ้ำที่ไม่ได้ใกล้ตอนนี้ พอมาลงดินสรุปไม่ตายก็ แตกช่วยขึ้นมา กระตอมไม่ต้องไปนี่ครับไม่ต้องไปกลัวครับ ตึงว่าหยดนักหยดได้กับมันก็แตกไหม เห็นไหมครับพอแตกมาก็ คือถ้าว่ารากมันไม่ตายนะครับคือมันแตกไม่อยู่อันนี้ คือถ้าว่ารากแต่ตายแต่ไรนั่นโอเคครับหยดจะไม่แตกแล้วแต่ว่านี้ถ้าเมื่อว่าราก ยังมี เดินยังไม่ตายไม่ได้ก็คือ หยดอักหยดได้อย่าไปสนใจมัน นี่ตอนนี้ไอ้ไงรักไอ้จุ้งรักเตรียมวัวนะครับเดี๋ยวผมจะตัดหยดแล้วก็นมตอน ผมว่านะสักอีก3-4 เดือนน่าจะจุ้งเตรียมวัว พอก็ต่อมันง่ายเดียว ใส่ปุ๋ยก็เดือนละครั้งครับ2577นะครับสูตร2577ใส่2577ก่อนเดือนแรก พอ มันง่ายก็ก่อยไปสลับมาเป็น15 15 16 16อะไรแบบนี้ก็ว่าไปได้แต่ว่าอย่าได้มานะครับตอนแรกวันนี้ไอ้ ใส่รักกลึงจอนครับกลึงจอนกินข้าวครับ แล้วก็ว่านรอบก้น ว่านในห้างอย่าใส่จิตก้นนะครับ การใส่ปุ๋ยอย่าได้ตึงก้นแบบนี้นะครับนี่ไอเป็นวงแบบนี้ เนี่ยดูที่ปลายใบครับว่าปลายใบของใกล้นี่เนี่ย ใส่แบบนี้เลยใส่ไปรอบๆแบบนี้นะครับไอ้ดูที่ปลายใบนะครับแต่ว่าปลายแสดงว่ารากอยู่ เนี่ยรากเนี่ยมาปแบบนี้นะ ก็ใส่วงรอบนะครับวงล้อมไปนะครับล้อมตามไป จบรอบตรงผมนะครับก็อย่ารอบตรงผม โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ